การอยู่กับสิ่งที่เป็นตัวเอง แต่อยู่ในสภาพแวดล้อมที่ต่างสไตล์ ไร้อิสระ เกิดเป็นเส้นแบ่งที่ต้องก้าวข้ามสู่ความใช่ในแบบตัวเอง แล้วความสุขจะหล่อเลี้ยงให้ก้าวต่อไป เมื่อความสร้างสรรค์ของดีไซเนอร์ถูกจำกัดด้วยความกดดัน จึงออกมาสรรสร้างบางอย่างในสไตล์ของตัวเอง ด้วยแรงบันดาลใจจากสิ่งรอบตัว สู่การต่อยอดอย่างที่ใจคิด กลายเป็นกระเป๋าทรงถุงสุดชิคในแบบ MAZMOZELLE
สวัสดีครับ แน่นอนนะครับว่าทุกคนน่าจะรู้จักสิ่งนี้จุกคอกนั่นเอง ซึ่งมาจากไม้โอ๊กนะฮะแต่ว่าจะมีสักกี่คนครับที่คิดต่อยอดแล้วก็เพิ่มมูลค่า อย่างเช่นกระเป๋า MAZMOZELLE ครับที่ถูกออกแบบและสร้างสรรค์ และได้แรงบันดาลใจจากสิ่งรอบๆตัวครับ โดยคุณภาสุภาวดีแก้วคำแห่ง MAZMOZELLE นี่อยู่ตรงนี้แล้ว สวัสดีคร
สวัสดีค่ะ สัวัสดีค่ะ
บ
เรารู้ว่าถ้าเราไม่แตกต่างเราจะอยู่ไม่ได้ อะไรคือความแตกต่างของเรา เราเริ่มจากจุดเล็กๆก่อน แต่เรารู้ว่าเราจะต้องพัฒนาได้ขึ้นเรื่อย
อย่าง MAZMOZELLE กระเป๋าโดยไม้คอกเนี่ยฮะมีจุดเริ่มต้นยังไงครับ
ๆใช่ คือจริงๆจุดเริ่มต้นเราก็คือ เรามีการชักชวนของเพื่อนให้แบบว่าเอ้ยเพื่อนเขาอยากทำเสื้อผ้าเราทำให้แล้วก็เราอยากทำกระเป๋าคือจุดเริ่มต้นเนี้ยเราทำกระเป๋าเริ่มจากกระเป๋าผ้า
ครับ
แล้วเราก็เป็นคือเราเหมือนเป็นดีไซเนอร์ค่ะ
อืม
เราพยายามแบบสรรหาวัสดุใหม่ๆอยู่ตลอดเวลาอะไรเงี้ย
อืม
เราก็เลยไปเจอวัสดุที่มันเป็นไม้คอก ใช่ก็คือก่อนหน้านี้เรารู้ว่าเออไม้คอกทำอันนี้ได้ทำอันนี้ได้ทำอันนี้ได้ แต่เราตอนนั้นเรายังไม่ได้โฟกัสว่ามันควรจะมาเป็นอะไรหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะจนเมื่อเราได้ทำกระเป๋าเนี่ยเราว่าเฮ้ยมันน่าจะเอามาทำเป็นกระเป๋าเราได้นะอะไรเงี้ยจุดเริ่มต้นก็เลยมาจากตั้งแต่ตอนนั้นตอนแรกเราไปเจอจุกคอกเนี่ยมันเป็นวัสดุในการทำรองเท้า พื้นรองเท้าอะค่ะ
พื้นรองเท้า
ใช่ก็คือเราทำกระเป๋าเนี่ยมันจะมีร้านที่แบบขายพวกอะไรอะกระเป๋าอะไรรองเท้า
ครับ
อะไรอย่างเงี้ยเราก็ไปดูว่าเฮ้ยมันน่าจะแบบ mix and match ได้อะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยไปเจอวัสดุที่เป็นคือไม้คอกเนี่ยมันจะมีเป็นพื้นตันๆด้วยเนอะคะที่ทำเป็นส้น
ครับ ครับ
แล้วก็จะมีแบบเป็นแผ่นๆ
อืม
ใช่เราก็เลยตัดสินใจว่าเอ้ยลองเอาแผ่นๆกลับมาลองมาตัดกระเป๋าดูแต่ว่าแต่ตอนนั้นอะเราเอาไปแช่น้ำอะค่ะ
ครับ
เพื่อทดสอบว่าเฮ้ยมันเหมือนไม่ทนเลยมันในความรู้สึกเราเหมือนคนปกติอะค่ะมันจะใช้ได้หรือเปล่านะอะไรอย่างเงี้ยก็เลยเอาไปทดลองแช่น้ำขยี้ขยี้เฮ้ยมันยังทนได้ทำไมมันเหมือนผ้าเลยอะไรอย่างเงี้ยใช่ก็คือเรามี
มัน ครับ อืม
process ตรงทดลองตอนนั้นนะคะเราก็เลยหลังจากนั้นเราก็มาว่าเนี่ยเราจะเอาอันเนี้ยทำกระเป๋าแต่เรารู้แล้วว่ามันจะต้องมีเทคนิคในการทำที่มันแข็งแรงมากขึ้น
คือเอกลักษณ์อย่างหนึ่งของ MAZMOZELLE ก็คือสิ่งนี้แหละใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ค่ะ
ก็คือการที่แบบเอาไม้คอกมาทำกระเป๋าเนี่ยฮะ
ใช่ ค่ะแต่ว่าเราจะมีวาไรตี้มากขึ้น มีรูปแบบไมคอกแบบสีนู้นสีนี้อะไรอย่างเงี้ยใช่มีลายมี texture แปลกๆให้แบบคนได้มาเห็นเฮ้ยมันใช่ไม้นี้เหรออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อื ม อืม แล้วชื่อล่ะครับน้องพา Mademoiselle
ชื่อมาจากไหนใช่ไหมคะ
อ่า
ชื่อของเราเนี่ย Mademoiselle เริ่มต้นเลยตอนที่เรียนที่ลาดกระบังค่ะถาปัตย์ลาดกระบังเนี้ยเราได้มีโอกาสทำโปรเจกต์หนึ่งเราเลยเคยได้ผ่านชื่อนี้มาในการทำโปรเจกต์คือชื่อเนี้ย Mademoiselle มันหมายถึงภาษาฝรั่งเศสมันหมายถึงว่านางสาว
มิส
ไม่ค่ะมาดามค่ะ
มาออมาดาม
มาดามจริงๆที่เป็นนางสาวเนี่ยมันไม่ใช่กระเป๋าสำหรับผู้หญิง สิ่งที่เราเป็นนางสาวเนี่ยมันคือผู้หญิงอะมีความประณีตความละเอียดละอ่อน
ครับ
แล้วเราคิดว่ากระเป๋าของเราเนี่ยจะมีความประณีตในการทำใช้บุคลิกของผู้หญิงมาใส่ใน image ที่เราอยากให้มันเป็นค่ะ จริงๆเราทำกระเป๋าเป็น unisex style ใช่ แต่ว่าในเวลาเรามาทำเป็นพวก แฟชั่น bag and accessory เนี่ยส่วนมากเนี่ยคนที่ช้อปปิ้งมากๆก็จะเป็นผู้หญิง อันนี้พูดถึงในเฉพาะประเทศไทยนะคะ
ครับ
ใช่
หมายความว่า
หมายความว่าเราไม่ได้ทำขายแค่ในประเทศ
นี่
ใช่ค่ะ
ก็คือว่าในเว็บไซต์เนี่ยใช่ไหมฮะ
ใช่ก็คือเราออนไลน์ทั่วโลกอะ
เหรอลูกค้าต่างชาติเยอะไหมครับ
ใช่ เยอะเยอะค่ะเยอะ
โอ
ใช่ช่วงนี้ก็คือตั้งแต่เราเริ่มทำมาก็โปรโมทเริ่มจากแบบ
้
สิงคโปร์ฮ่องกงมาเลเซีย ไทเปไต้หวัน ญี่ปุ่นอะไรเงี้ย
เอาแบบอาเซียนก่อนแล้วกันเลยฮะ
อ่าใช่เริ่มจากนั้นก่อนแล้วก็จะมีแถบยุโรปเป็นลอนดอน พวก เยอรมันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ สรุปแล้วคุณพามีร้านนี้
ถ้า
แล้วก็มีร้านในเน็ต
มีร้านที่นี่แล้วก็มีร้านที่จตุจักร
ที่จตุจักรด้วย
ค่ะอาจจะจากอยู่โครงการ3ซอย 43/1ค่ะ
ครับ แล้วในเน็ตนี่คือขายทาง
ทาง Facebook
เว็บไซต์ไหนทาง Facebook
คือแต่จริงๆ product เราอะทุกคนอยากมาสัมผัสในความรู้สึกไหมคะ
ถูกใช่เมื่อวานพี่ไปกดไลค์
คือคนดู
Facebook แล้วพี่แบบเฮ้ย
อ่า
ไม่ได้ละ
เออแบบ
ขอมาจับนิดนึง
ทุกคนคิดว่ามันจะเป็นยังไงนะ
ฮะ
เออมันเป็น feel ไหนนะบางคนแบบคิดแบบว่าเฮ้ยพี่เอาบอร์ดไม้คอกที่แบบปักปัก Post-it อะไรเงี้ย
เหรอ
เอามาทำเป็นกระเป๋าแล้วแบบกระเป๋าสามารถแบบปักปักได้ในความรู้สึกของเด็กอะค่ะ
อืม จริงเหรอครับอืม
แต่จริงพอน้องเขาได้มาจับปุ๊บเอ้ยมันไม่ใช่อย่างที่คิดแต่เราก็ต้องอธิบายอะไรอย่างเงี้ย
ราคาล่ะครับราคาโดยประมาณ
ค่ะก็คือเริ่มต้นของเราจะมีเป็น690ถึง3,390
สิ่งที่น้องพาอยากให้ ลูกค้ารู้สึกเมื่อมาได้สัมผัสกับกระเป๋าของเราที่เป็นไม้คอกเนี่ย
ค่ะ
คืออะไรครับ
จริงๆแบบครั้งแรกที่คนมาเขาจะแบบไม้เหรอคะคือเข้าใจคำว่าไม้ไหมคะไม้มันจะเป็นแบบเป็น object ที่แบบแข็งแข็งคือแบบเจ็บเลยใช่ไหมคะ
อืม เนี่ยฮะ
คือแบบว่ามันแบบไม้เนี่ยมันไม่สามารถแบบเอามาทำเป็นกระเป๋าได้อะไรเงี้ยในความคิดของคน
เออ
แต่เขาบอกฮะเศษไม้อ่ะพอพูดถึงจุกวายเนี่ยเอามาทำเป็นอัดบนผ้าปุ๊บเป็นกระเป๋าทุกคนพอได้มาจับปุ๊บเฮ้ย จริงๆด้วยมันเรียบ
อืม
จุดเด่นของอันเนี้ยมันไม่มีวันซ้ำกันนึกออกไหมคะการเรียง
ถูก
pattern ของไม้อะไรอย่างเงี้ย
ครับ
มันก็เป็นธรรมชาติของไม้เคาะมีรูบ้างมีสีดำบ้างมีตุ่มตาอะไรมันบ้างอะไรเงี้ยมันก็เป็นเสน่ห์ของตัว
เออ
product เลยค่ะ
อืม
ใช่
อืม
แล้วคุณสมบัติไม้คอกเนี่ยมันมีน้ำหนักเบาพอยิ่งเรามาทำอัดบนผ้าเป็น texture บางๆก็เบาเข้าไปอีกใช่ค่ะกระเป๋าลอยน้ำได้
อืม นั่นไงอ่ะโอ้โหมันพิเศษนะฮะเป็นความรู้สึกที่พิเศษแตกต่างจากคนอื่นด้วย
ค่ะใช่ ใช่แต่ถ้าใส่ของหนักๆก็จมนะคะ
ยูนิค <laughs> น้องพามีแรงบันดาลใจในการออกแบบยังไงบ้างครับ
เอากระเป๋าเป็นร้อยๆเป็นพันแบบดูอะค่ะเราอยากจะอยู่ส่วนไหนเราอยากเป็นใครอะไรอย่างเงี้ยพอเรามาคิดดูอะไรคือความคลาสสิกมันคิดวนในหัวอยู่นานมากใช้เวลาแบบหลายเดือนจนกระทั่งวันหนึ่งอะค่ะนั่งนั่งอยู่ เราก็เป็นอะไรดีน่านะหยิบถุงขึ้นมา ถุงพลาสติกเนี่ยค่ะ เราก็เฮ้ย เนี่ยแหละคลาสสิก
ถุงพลาสติกเหรอ
ถุงพลาสติกเพราะอะไรรู้ป่ะคะถุงเนี่ยก็คือกระเป๋า
อ๋อ
เราคิดเลยถุงเนี่ยแหละคือกระเป๋าเนี่ยแหละคือความคลาสสิกคือเราหยิบ
อะไรอย่างนั้น
image จากแบบสิ่งรอบตัวที่มันเป็นความคลาสสิกอยู่เอามาประยุกต์เป็นกระเป๋าของเราอันเนี้ยแหละคือ mazmozelle เราตอนที่เราเรียนมาเรารู้ว่าถ้าเราไม่แตกต่างเราจะอยู่ไม่ได้ อะไรคือความแตกต่างของเราเราก็เลยแบบคิดว่าเราจะต้องแบบแตกต่างให้ได้ใช่เราเริ่มจากจุดเล็กๆก่อน
ครับ
แต่เรารู้ว่าเราจะต้องพัฒนาได้ขึ้นเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ